ไม่ผมไม่เหลือพระจะกราบแล้วอะ พระดีๆที่เป็นตัวอย่างในสังคมอย่างหลวงพ่อแย้มพระที่เคยบอกว่าทำบัญชีดีที่สุดในประเทศไทยอะ กลายเป็นคนเล่นสล็อตแปดร้อยล้านเนี่ยท่านนึกถึงใจผมสิผมไปกราบตีนเขาอะ หรืออย่างท่านนิกรเนี่ย เขาอ่าน เขาอ่าน พูดสอบได้ได้ทุกปีทุกปีทุกปี เขาเป็นอาจารย์สอนปริญญาเจ็ดวัดปากน้ำอ่ะแล้วดูเขาเป็นแบบเนี้ย
กราบบ่อยด้วยพระนิกรเนี่ย
แล้วผมถามแล้วผมถามว่าอย่างอย่างดูดิอย่างดูเจ้าคุณเทพพระพุทธฉายอ่ะ คุณเหลืออะไรแล้วตอนเนี้ยสีกาบอกเป็นผู้เป็นเป็นแฟนอ่ะ
คบกันเป็นแฟน
ผู้หญิงกล้าพูดว่ามีผัวเป็นพระชั้นเทพอ่ะคุณนึกถึงใจผมผมเหลืออะไรมั่ง ผมไม่ยอมรับนะว่าผมเป็นคนปากว่าตาขยิบผมมาพูดรายการเปิดปากกับภาคภูมิเทพว่าเราต้องเข้มแข็งเราต้องเข้มแข็งเราจะผ่านวิกฤตศรัทธานี้ไปให้ได้ แต่คุณเรามาเป็นผมนี่ผมต้องมาพูดเรื่องแบบนี้ทุกวัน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 บางวันมากกว่า สามสี่ รายการเนี่ย
อ่า
ผมแม่งก็เริ่มเข้มแข็งไม่ออกแล้วเหมือนกันตอนเนี้ย